ประวัติผู้เข้ารับการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ นางแก้วใจ คนสารี นางแก้วใจ คนสารี ปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านสำโรงตาเจน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ประวัติด้านการศึกษา คุณครูแก้วใจ คนสารี จบระดับปริญญาตรีวิชาเอกเคมี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จบปริญญาโทวิชาเอก บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ผลการปฏิบัติงานในสถานศึกษา นางแก้วใจ คนสารี ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งมีผลการปฏิบัติงานในการเป็นครูผู้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับการวัดผลประเมินผลการทดสอบโอเน็ตของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2562 ซึ่งมีค่าเฉลี่ย 30.07 และปีการศึกษา 2563 มีค่าเฉลี่ย 43.93 มีผลการทดสอบโอเน็ตเพิ่มขึ้น 13.86 คิดเป็นร้อยละ 6.79 และในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2562 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 25.28 ในปีการศึกษา 2563 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 26.00 เพิ่มขึ้น 0.72 คิดเป็นร้อยละ 1.05 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของคุณครูแก้วใจ คนสารี ในปีการศึกษา 2562 และ 63 มีค่าเฉลี่ยเกินร้อยละ 20 อาทิเช่น ในปีการศึกษา 2563 มีค่าเฉลี่ยก่อนเรียนที่ 42.03 และหลังเรียนที่ 57.97 ซึ่งสรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นที่ 15.95 คิดเป็นร้อยละ 37.95 ผลการพัฒนาผู้เรียนด้านสุขภาพ ร่างกาย สติปัญญา อารมณ์และสังคม ในปีการศึกษา 2562 และ 2563 อยู่ในระดับปกติ คิดเป็นร้อยละ 100 ในส่วนของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรและตามที่สถานศึกษากำหนด อยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ 100 ปริมาณงานและภาระของงานในแต่ละสัปดาห์ของครูผู้สอน ในปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 คุณครูแก้วใจ ปฏิบัติการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ วิชาการงาน และวิชาเพิ่มเติม โดยมีคาบสอน 28 ถึง 29 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่พิเศษนอกเหนือจากภาระงานสอน เป็นผู้ช่วยงานบุคคล ดูแลเรื่องการลาของบุคลากรในสถานศึกษา รายงานการเลื่อนเงินเดือนของบุคลากรในสถานศึกษา ตรวจสอบคุณสมบัติในการขอเครื่องราชของบุคลากรในสถานศึกษา ผลงานที่ภาคภูมิใจ คุณครูแก้วใจคนสารี ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งทำให้ผลโอเน็ตของปี 2563 มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ซึ่งส่งผลให้คุณครูแก้วใจคนสารีได้รับเกียรติบัตรของผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นป.6 สูงกว่าระดับประเทศ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ได้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ดีเด่น เนื่องในวันครูครั้งที่ 65 ประจำปีการศึกษา 2564